ทางดีครับสบายสบายทางดีย่านแต่ทางบดีย่านแต่อันเราอันจากบ่อแก้วทิไปอันไสยะอ่นแหละเออหยากแน่นอนตัวนั้นมันเป็นทางแดงน่อแหรืก็เป็นทางลัดถ้าเห้าสิย้อนกลับนี่ใส่ใส่อันระยะทางประมาณหาลอยปายเนาะซีหาลอยเนาะแต่ว่าถ้าไปทางลัดมันเป็นทางแดงพี่น้องประมาณลอยลอยนิดๆนางพี่น้องเนาะลูทขูดอู้หูกลางหนกกลางเฮึ รูปโค้กงก็ต้งงองเพราะว่ามันโค้งแล้วก็มันสั้นมาอยู่ดีโค้งสั้นจะใช่หัวมันี <S <S 2> <S 2> เจ้าคือสาเถอ้ะมาหนะจะขี่ด่วนลิลล์อ่ะฮะ่ดินเข้าอย่างนเนี่ยน้องคิวเทาอย่างน้วนี่ยนี่แหละยังใกล้ปะพี่ติยังยังผู้ายอ่ะเนี่ยอเคนี่ยังใกล้ดอกสาดีเนทางดีพี่น้องเอ้ยนาะมาเนาะปุ๊บนั้งแงกอารมณ์ใจเลยเดี๋ยวนั้งแงกกะชิวาอยู่ดอกว่าเท่าที่เดินทางมากก็มีตั้งแต่อยู่บอลหนึ่งก็คืออยู่ เมื่อเมืองปานาหมอกปะ่เมืองปาหมองมาอุดมมาอุดมไส้นอรกานี่แหละจากอ่าลงน้ำท่าไปบ่อแก้วเนาะทางดีแห้งอีรีพี่น้องเล่นมาเนี่ทางสีประมาณนี้เลยพี่น้องนี่เนาะคักแห้งคักแห้งเนาะพี่น้องเนาะกูเป็นแอฟหรือไม่เกิดกูจักเนาะมาของไรทางดีมันเดือดเดือดไม่ได้บอกมันเก็บสถิติคือจะว่าแหละแต่ว่าข้นข้นนั้นแหละข้นใสกูเกิายลเลยเขาเขาเก็บสถิติ าต่อน้องมือนี่ไปบ่อแก้วสามเหลี่ยมทองคำที่เป็นแน้่ไรดินแดนไปวะไปแต่ว่าเขาจะไปหันไหนมีคนมีคนว่าลองไปพักกินสามเหลี่ยมครับแพิ่ขึ้นหรือล้านสองตําซุดนะฮะมีผู้ใหญ่เจดีย์เนี่ยบ่ยูหันบ่สบายดีเด้อพี่น้องการตะายสบายดีเนาะการมาพบพ่อครับเบาค้ำแขงเบาชุกแล้วกขนงรับใช้กินพี่น้องอยู่ที่อ่า ระวางทางไปะมอมได้ที่บ้านหนึ่งอยู่ที่ระวังทางการเดินทางของเฮาระวางอ่าลวงน้ำท่าไปบ่อแก้วพี่น้องประมาณรวมรวมกับประมาณเกือบสองลอดเนาะแต่ว่าตอนนี้นายจะเลื่อนลอยนิดนิดลอยสิบป่ะลอยแปดสิบประมาณเพราะตอนนี้ฮะนายจะเฮาเดินทางมาได้โดนเติบแล้วพี่น้องเป็นสมองเลยนายใกล้เติบนายจะประมาณลอยลอยหนึ่งลอยนิดนิดเลยพี่น้องเนาะยังบลอดภยดอกแต่ว่าคุณทางดีกะ บมีปัญหาสำหรับเฮาแต่มาทางดีครับสบายบ <ó S 1> สบายทางดีย่านแต่ทางบดีเนาะย่านแต่อันเราอันจากบอ่อแก้วสิไปอันใสยย่ยาอันแหละเออยากแน่นอนตัวนั้นมันเป็นทางแดงน่อนแหรืก็เป็นทางลัด<อ>ถ้าเฮาสิย้อนกลับนี่ใส่เวทใส่ในในอันระยะทางประมาณห่าลอยไปเนาะซีห่าลอยเนาะแต่ว่าถ้าไปทางลัดมันเป็นทางแดงพี่น้องประมาณลอยลอยนิดๆแล้วพี่น้องเนาะลอยกว่าๆข้าวกะจ้ำเป็นต้องแบบ ลุยทางลุยทางนั่นเนาะเขาหลายๆคนเขาก็แนะนั่ว่าไปได้เนาะองเบไดงไปสบายเนาะเขาว่ามันเป็นทางแดงแบบบ้านเฮากันแหละมันจะไปได้ทางทางแดงนะมันบ่มื่นข่อยเบิ่งในคลิปเขาจอดแล้วมันเป็นทางแดงขี่แต่ว่าหน้าพนมันมันอัดมันก็เปื้อนแน่แหละเพราะว่าทางแดงมันต้องเปื้อนอยู่แล้วเนาะไปได้นะอืแต่ว่ารถเที่ยวอยู่เนาะเปื้อนแล้วรถเข้าพักกัละรถก็อาบน้ำให้รอๆพี่น้องเอ้ยนี่เห็นบ่อาบน้ำให้แรงวันนี่เย็นดิ แท้นอนแดดจะัวตะอ่แทงรอให้ลูกๆเลยลูกไส่รอรอ,อ,อทั้งนั้นเลยไปบทสักศาสิเวลาเดี๋ยวฮาร์ิพาก,กันเดินทางนะเพราะว่าตอนนี้ก็ยังบทันนี่พาก,กันกินข้าวเสาอยู่ชิพาก,กันไปแวะเมืองอยู่ทั้งนา้าเมืองอเออเวียงผู้ขำเวียงผู้ฆ่าเนาะ<แ>เดี๋ยวชิพาก,กันลุยต่ออันนี้เขาใส่หัวดินี่เห็นบ่<แ>เขาใส่หัวดินี่ ส่วนหลายคนท่านนี้เขาเอาเขาถือเครื่องของเขาจะอ่าใส่หัวครึ่งเอาเนาะนี่เห็นปะใายใส่ว่างใส่หัวแล้วขึ้นไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสีพากันเอาเดินทางเนาะจากนี่ไปหอดบอ่อแก้วกลอยนิดนิดหายห่วงอยู่ดอกพี่น้องเพราะว่าถนนนนทางเพิ่นดีเนาะดีแห้งอีหลีพี่น้อง สุดๆเลยแหละเท่าที่เคยเห็นมาเนาะขนาดคําแสงอ่าวาอยู่อะไรยังกอ็อยู่เมืองปาก,ปากม่องบ่าหาอุรมไส้แหนว่าดีแหลกอะไรยังว่าบโบดี้ท่อนี้นี่นะพี่น้องเนาะอยู่นี่ถือว่าดีแหงอีหลีพี่น้องเห็นบ่นี่มันแบบแนมเบิ้งอาดอาดอาตาดีพี่น้องเนาะแต่ว่าบุมมีเสียนเท่าน,นั้นแหละเสียนมันลืมพึ่งเลยแยว่วัดดีเนาะคักแหงไป

mong bằng ừ ừ, phải, right. <cats> có người mất mọi người mất mất mặt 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 mất ở mất mặt mất mặt ขาเปียงสดเขาเปียงมันจะบ่ไปเิันบ่ไเพิหมูเปียงเปียงเจนกับีซิมบ่โอ้ยสุกเอ้ยเจ้ากปิ้งจีนนี่เนาะแทุกมื้อเบิ่ง1 2 3หาน่าปิ้งจีนกินแล้วก็ทิ่มนําแต่สิได้กินบือนเนาะเพราะว่า มันสว่ง okay. างนะกินตะมันสว่นงไปหอยคมณพี่นาวคเปเต้หวานชื่นเนาะเราติดไกินเลยไปยัดไปยัดอันเดียวน้ำเยน็ตนตื่นัลยก็ไปกินน้ำทังไปยาด จัดช่วยกันอ้าคือกวดใหญ่ยเจออะไร่ะกวาดเอ้ยวิวมีสติเกอร์เฮ้ยของฟ้ามันไหนมันบ่เหรเฮาตอนนี้เฮามาไเลกินข้าวอยู่เมืองเวียงผู้ฆ่าดเด้อพี่พี่น้องเนาะนี่ผู้ที่ตามคับแสงอยู่เมืองเวียงผู้ฆ่าอยู่บ่ถ้าแค่นี่เด้อพี่น้องตลาดเขาใหญ่เนาะแหนมเข้าไปกวงใหญ่รีตลาดเขาพี่น้อง อย่งประมาณเลยสามสิบเกต3 7 1อยสิสิบกิโลหน่อยสายตาคอยคิดว่าอ่หล่อยสิบห่อยสิบแปดันทางนี่ยหนงบ้วงไอ้แสงเปบเดียวตรอเนาะทางดีเกินพี่น้องทางดีเบิร์ตยื่นเรื่อยไปทางบอดี้น้บแขง เห็นโบกิน <risque> น <morning> ่ะมันอยากหลับอยากนอแเทงเท่งข้างเท่งอย่างเงี้ยอยากนอนคือก็อยู่ว่าว่าอย่างนี้ขว้อยอันนี่ต่งไก่คราบพี่น้องอยากกินตีนไก่ซื้อมันดื้นอืมมาเปิดกินจ้าอ่ะเดี๋ยวพวกเฮาพากันกินข้าวกินหนามก่อนพี่น้องแล้วพากันออกลุยต่อเนาะว่าสิฮอดอ่าหอยทรายหรือว่าบ่อเกวตอนเวลาจักมุงพี่น้อง ยังลอยสามล,ลอ 4, สี่สิบเนาะยังลอยสี่สิบกิโลพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันบาพ์เข้าสี่ไปใด้ไาซสำในแล้วก็หอดจักมงเนาะสี่อัปเดตนะพี่น้องเบิ่งพี่น้องตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงถอยสุกสิบเดโสิบสานาทีสเอ็ดโมงสิบสามนาทีเนาะขาเบิ่งพี่น้องยกับ็งได้ไทางดีเด้มีแต่รถหญยเขาเล่นไว้ เอออยู่นี่ขาสิมีอ่าหายมาปรุงเอาอยู่บีเนาะามาย่อมางหอยแล้วข้าสิหีหายมาปรุงเองอยู่บีเลยโอุยโอ้ยอุย้ยสุกเอ้ย <laughs> เจ๋ <laughs> <laughs> อถยโมเมนต์ถวยค <laughs> อยดิ <laughs> อย <laughs> เอาเสือจุ่มซินปะปบ่สุก <laughs> <laughs> ปรุงอยู่นี่เราจังย่อไปกินอยู่บุนเนาะพี่น้อะนะเฟปแบบนั้นเดชบูดคอร์นนี่ แต่และท้องที่ไม่เหมือนกันนะครับอยากแบบใดก็ใส่เอาใส่เอาแลบบ้วแล้วโอไปหลยบ,บ่อท้าคอยิงดิยิ่งดิใไใหลไยวันเนี่ย เจ้ายาจะใช้ได้เบิร์สุกใช้ได้เบิร์ยเจะพ้อปรุงมเดียเสียงเลย่าี้ขาเจยนีบวอยากยอมีขาเ่าเขาเสอีด้ ว่ามันจะย่องแบบย่องแบบทางออกนะย่องไปทางออกเลยปรุงเปเดียวเสร็จเลยไปพอๆกันโตพี่น้องจะเ่ปงจ้ะจะไปดื่มใซ่แ้วให้ม่จิ้มแขเลย พิกเซ่บอมี่เ้าใจหายแล้วใส่ไก่น้ำใส่แตงมใส่น้ำได้เฮ้ยเต็มถ้ววเ้เฮ้ยเด้อถอึดยังถใส่เกวอเอามาแต่น้ำนน้ อตเตี้นี่บ่เฮ้ยตก็คอยว่าแสงกระดูกอตเตีนกับคอยว่าแสงกับกระดูกคนแข่งแต่สุกเลยเดี๋ยวมาสีเถิดชับเขาเฮ้ยเราจะมากลุ่พอกันตอนกินข้าวแล้วพี่น้องตอนเดินทางเนาะตอนนี้กะขออนุญาตกินข้าวกินก่อนพี่น้อง แล้วทุกคนก็คือไปสายมือไปแข้งโอแก้วเนาะพี่เราไปขวามือนี่จะไปสามเหลี่ยมท่องค้ำพี่นออ้องเนาะเขตเศรษฐกิจพิเศษพี่น้องเดี๋ยวเาไปพี่ก่อนเนาะไปสามเหลี่ยมก่อนพี่นออ้องผมบอกว่าออกจากสามเหลี่ยมไปโอแก้วมีทางไปหรือโบอเนาะ คือว่าต้องยอหนอนออกมาขึ้นมามามา,มาบอลนี่เราจังไปอีกพี่คร,รับพี่น้องเพราะว่าจากทางแวไปทางท้างเวไปโอแกลนี่ก็มันลอยกิโลกี่น้องเนาะโอ้โหว่ามันที่มีทางลัดไปใช้กันหรือบป่พี่น้องระหว่างโอแกลครับสามเหลี่ยมพี่น้องไปต้องไปเบิ้งพี่น้องอมันจะได้ คิดว sí, de no ah, ่าดีผ่านพ้นไปผ่านดอกรู้อันนี้ยังมอกเสมอทางไปอีกแคหน่อยแนมไปอันซิมบริเทนิ่งเลยตอนนี้ก็มาหอดอ่าบ้านยิงเดิยืนดิรันพาร์ทเนาร์อนได้รอนใจบ้านนีงก็บ้านดอนละบ้านดอนใจเอ็กฮุก18กิโลน้อยพี่น้อง กอดหอยไส้หร oh. ือว่าบแกลคุณเฮ้ยไปไหนโบไก่นี่ถึงเนาะไก่ทางดีเนาะทางดีทางดีฮะามันยุดบ่เออับไอง้านึงก่อนสบายยนะมันเือไตหอนแล้วกันที่เขาชิ้นหนาที่สแรกเขาจครัวอีกหนึ่งนหนงนสนแหรอเนาะ กรเปาคีพว่าเทาน่เ่าเมิรกลอานกเลยเนาะพชิบอแก้วแล้วก็สิไปอันีก่สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมกับบัวสีไดไปนอนรือบอห่อตัวบอไปแต่เสาสิไปยมาลืนี้เลยสามเหลี่ยมท่านเนาะท่านนักยูวบหันนแหละมีหัวซ่นะ แต่จะแยกไปใต้นี่สนามอ่าวมันอยู่ต้นเถิงอ้าวมันทางมันถึนเจ้าทางเก่าท่าเนียมมันมันอยู่ต้นก็เขาว่ามาทางนี้มาทางนี้มันไปต่อกันบริหารงานท่ามันแยกใหม่มันตัดไม่เขาว่าอะไรนะเรางามันบอดีมันเครียดบอกอยู่พี่มาพี่มาพี่นี่ผมนั่งอันนั้นก็พี่น้องนั่งพักบุ้งกัดข้าวหนึ่งว่าสี่สาวบอกคนสี่สาบอก ลำลากกระป,กปกุกปุกปุกแงะมตะขางแงะปัางนี้แงะปทางนัน,านราบกก<ๆ>รเพกกจนเมือหอบเลยอือจะเอาบัตรสีโต๊ะโครดองอีกก็จนว,ว่ามันเงาและตัวอันนั้นตูวสอดสายนั่น,นอะไรถึกคนช้าจังวลยเขาแบบเขาตั้งใจเลยเขาตั้งใจก็ะทันใจลรับับนั่นสมัเบบขบรถเลย ยางออกมาแบบเซเทะปะได้ถาคนทวรข้นฝนบางเาใจสงสารไปชงก็แดดเป่งเป้งนจังสิแลแดนเลยขลางเศร้าแดดเลยตัวฝนนันฝนสี่รดูยังไงอยู่ตกแดดตกแดดบางข่างตก้นำแดด้นำ วนพี่รอกอไป,ปไปเดิเเนทางต่อพี่น้องนี่ลุใยังมาเฮงเดินทางต่อลุดขู่อู้หุหกระล่างหนกระกล่างเฮ้ โขงก็งไเพราะว่ามันโคงแล้วก็มันสั้นนะอยู่ีโของั้นสั้นมีส้หัวมันพ<ก>ี่ ียามตลอดกันรถใหญ่ตัวไซค์ย้ยต่อคร like ับรถต้องมีสติโอ้โหหาวขาวขาวขาวปวปมันปงดปวักหงนรถใหญ่ไห อันนี้เท่าไก่เด้อบไก่หอดเด้อบสามสิบบาทเปงสามสิบบทนี่ดงไหนขึ้นนึงไปทุกคนเดินทางกันต่อเนาะเดี๋ยวอีกขึ้นหนึ่งอุ๊บสาสิบบาท เพาสุก่อนทุกคนอขาบอกันว่า no ห้าสิอนเพิ่งเพิ่น่แก้วแม่เขาเมืองก่อนก็เดี้ยวขวาตัอหวยสายทั้งไม่อย่มือยวไปอันไหนเอาอทำเลี้ยไปแปั๊มกบไเหรอเห็นสายปัมซื้อเลยไเขาฮ่องตอนนี้ อแก่ัไ้่างได้เหร,อหอเหรอโอ้นจังวัดใดราใช่าะแล้ว,งแล,วงแลงแลโอ้โ้ขมนวยนดน,นี่เวรเทเี่มัาหราหเนั่ืข้ากัมาลอแค่วองอโอ้องือรือแพงเนาะ จเปัน่เที่แบบว่ามีเสียแนนะครับใช่มบบลยาแม่หนเขาอี้นี่เว้นไปเลยเอ้าก็ซื้อกันบ้าไอ้กับเซนไปแบบใทยคิดดิเป็นวัดจป็ไอ นอนขับเแสงอะโมสบายเนาะขี่รถล่ยว่าตากพนมือวันกอนแล้วก็มือนีต่นขึ้นมาแล้วเป็นว่า่มือห่งอะไมือมือเนเป็นวดนีนีอเดี๋ยวราซื้อยานเ็ดดแหงอรโลเนาะเดดเจ็บอรอยู่เลยจัแดดากเซ่ รู้สึกว่าลวงน้ำท่ากับอันบอแกลเนี่ยรู้สึกว่าแดดเจ็บให้เลยแค้นค่าหนาย่างในพังเวิร์ที่รองเพราะว่าาก็จ้องขอขอดำก็ขอขาวตอนนี้เาก็ได้ยาเนาะดีทะเก้นยาดีวัดดีไข่ดีไอยาแก่แพ่ยาอันลายยางเนาะซื้อไวๆเน่ะเพราะว่าเขาเข้าเดินทางเขาต้องซื้อไวเพราะว่า เดียวฝนเดียวเดียวแดดเดียวห่อนะนะทุกคนเขาก็กอ่นํ้ำอากาศกระไดเนาะแดดไดกับไข่ฝนลายกับเป็นวัดมันก็เลยบูู้หสิเป็นนะเมื่อวานเมือก่อนน่าตากฝนตากแทบทุกเมืออะไรเพราเขาเดินทางล้วฝนมาตกตลอดเด็กก็มาถือแกดิก็ะแห้งไข่แห้งกว่าเก่าใิ่ะเดี๋ยวว้าวกับทีวีาสและมิจนาไปติดตามเบงหน้า่าตอนต่อไป